The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชมพู่นะคะ
ครูแป้งค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาพบกันกับหน่วยหนูทำได้ค่ะ สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันในสัปดาห์นี้ก็มี
หนึ่ง การรักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ สอง การช่วยเหลือตนเอง เช่น การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การแปรงฟัน การล้างมือ การเข้าห้องน้ำ ห้องส้วม และการรับประทานอาหารค่ะ ค่ะ สาระที่หนึ่งนะคะ การรักษาความสะอาดของร่างกาย การอาบน้ำนะคะ การแปรงฟัน การเข้าห้องน้ำห้องส้วม การล้างมือ และการตัดเล็บนะคะเด็กๆ
ค่ะ และต่อมาคือการช่วยเหลือตนเองได้ในกิจวัตรประจำวันค่ะ เด็กๆสามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง ตื่นนอนได้ด้วยตนเอง ทำการบ้านได้ด้วยตนเอง ออกกำลังกายได้ด้วยตนเอง และปั่นจักรยานได้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ครูชมพู่กับครูแป้ง มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานมีชื่อว่า โจรสลัดกับลูกสมุนเป็ดยางค่ะ
ค่ะ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Little Pirate and Ducky Buddy ค่ะ
พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดของป๊อปโป ป๊อปโปเล่นน้ำ ย่ำโคลน กระโจนกอดหมา ละเลงสีเลอะเสื้อผ้า กินขนมเลอะหน้าตาเต็มไปหมด
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลย ป๊อปโปชอบใจ
ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว แต่แม่กำลังยุ่งอยู่ ถ้าอย่างนั้น ป๊อปโปไปอาบน้ำเองก็ได้ ป๊อปโปอุ้มเป็ดยางคู่ใจ เดินไปเข้าห้องน้ำ
ได้เวลาโจรสลัดผจญภัยแล้ว วู้ฮู้ สนุกจังเลย
ป๊อปโปและลูกสมุนเป็ดยางท่องไปในทะเลกว้าง สักพัก ป๊อปโปก็พาลูกสมุนเป็ดยางออกมาหาแม่ แล้วบอกว่า
แม่จ๋า หนูอาบน้ำเสร็จแล้ว
วันนี้เก่งจังเลยป๊อปโปอาบน้ำเองด้วย แม่เดินเข้ามาใกล้ๆป๊อปโป จึงเห็นคราบโคลน ขนหมา รอยเปื้อนสี และเศษขนมที่ติดอยู่ แม่ยิ้มอย่างเอ็นดูแล้วพูดว่า วันนี้แม่จะเป็นโจรสลัด ออกตามหาสมบัติบนเกาะต่างๆ มีใครจะไปกับแม่อีกไหม มีไหมนะ
หนูกับลูกสมุนเป็ดยางจะไปกับแม่ด้วยจ้า ป๊อปโปตื่นเต้น ได้เวลาโจรสลัดออกตามหาสมบัติแล้ว
โจรสลัดล่องเรือมาถึงเกาะยิ้มแฉ่ง เจอสมบัติที่ซ่อนอยู่ก็คือ แปรงฟันและยาสีฟัน เดี๋ยวเรามาแปรงฟันกันนะคะเด็กๆ
แปรงแปรงแปรงเราต้องแปรงฟันให้สะอาด แปรงแปรงแปรงเราต้องแปรงฟันให้สะอาด
แม่ขยับแปรงสั้นๆในแนวนอนจนทั่วทุกด้าน ด้านละห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ป๊อปโปทำตาม เสร็จแล้วยิ้มอดฟันสวยสะอาด
ถูถูถูเราต้องถูตัวให้สะอาด ถูถูถูเราต้องถูตัวให้สะอาด
แม่ใช้สบู่ถูตัวจากบนลงล่าง และจากซอกต่างๆให้ป๊อปโป ทั้งซอกหู ซอกคอ รักแร้ ง่ามนิ้วมือ นิ้วเท้า ป๊อปโปทำตาม ถูถู จนฟองฟูฟูเต็มเรือ ล่องเรือมาเจอเกาะวิบวับวิบวับ สมบัติที่ซ่อนอยู่ก็คือ ยาสระผม สระสระสระเราต้องสระผมให้สะอาด สระสระสระเราต้องสระผมให้สะอาด แม่ขยี้หัวเบาๆ ป๊อปโปก็ทำตาม ขยี้เบาๆจนผมสะอาด ส่องประกายล้อแสงวิบวับวิบวับ โจรสลัดร่องเรือมาเทียบท่าที่เกาะสุดท้ายก็คือ เกาะนุ่มนิ่ม เกาะนี้มีสมบัติก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ เช็
เช็ดเช็ด
เช็ดเช็ด เราต้องเช็ดตัวให้แห้ง
ตัวให้แห้ง
เช็ด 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 เราต้องเช็ดตัวให้แห้ง
ตัว
ตอนนี้ป๊อปโปส่งชุดนอน ตัวหอมสะอาด สดชื่น ไม่มีคราบโคลน รอยเปื้อนสี และเศษขนมอีก ป๊อปโปโบกมือ bye bye ลูกสมุนเป็ดยาง แล้วบอกว่า
พรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะ โจรสลัดป๊อปโปจะพาเด็กๆไปหาสมบัติเอง
ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูขอฝากการบ้านสองชิ้นงานนะคะ คือ หนึ่ง ให้เด็กๆรบกวนผู้ปกครองนะคะ เปิด Google Form ให้เด็กๆตอบคำถาม ห้า คำถาม สิบ คะแนน และ
อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอนะคะ หนึ่ง คลิปวิดีโอ โดยให้เด็กๆเลือก หนึ่ง กิจกรรมในกิจวัตรประจำวันที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ ดังกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพับที่นอนได้ด้วยตนเอง สอง การใส่ถุงเท้ารองเท้า สาม การใส่เสื้อผ้า สี่ รูดซิปกระเป๋านักเรียน และ ห้า สะพายกระเป๋านักเรียนเองได้ค่ะ อย่าลืมส่งมาที่ไลน์ห้องอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านย่านซื่อนะคะ สำหรับวันนี้ครูแป้งและครูชมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ